หนึ่งนาทีกับกปถ.
กรมการขนส่งทางบกเผย ปัจจุบันมีกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างกับประชาชนที่มาติดต่อราชการ โดยรับอาสาดำเนินการเกี่ยวกับงานทะเบียนเป็นจำนวนมาก โดยประชาชนที่มาติดต่อราชการ สามารถสอบถามกับเจ้าหน้าที่ที่ให้ข้อมูล เพื่อตรวจสอบการดำเนินการด้านเอกสาร หลักฐาน ขั้นตอน ระยะเวลา ตลอดจนค่าธรรมเนียมที่ใช้ในการติดต่อราชการด้านต่างๆของกรมการขนส่งทางบกได้ จึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ หากมีผู้ใดแอบอ้างอาสาดำเนินการด้านงานทะเบียนให้โดยเด็ดขาด หากประชาชนพบเห็นบุคคลใดมีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจ หรือได้รับการติดต่ออาสาดำเนินการแทน สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงที หรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม